รถถัง T504 เป็นหนึ่งในสุดยอดยานเกราะที่กองทัพไทยให้ความสนใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะในด้านเทคโนโลยีการรบสมัยใหม่ ซึ่งรวมเอาระบบป้องกันและการโจมตีไว้อย่างครบถ้วน รถถังรุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อภัยคุกคามในยุคปัจจุบันที่มีความซับซ้อนและเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว โดยมีการออกแบบที่เน้นความทนทาน ความเร็วและพลังทำลายล้างสูงตัวถังของ T504 ใช้วัสดุผสมระหว่างเหล็กกล้าเกรดพิเศษและคอมโพสิต เพื่อให้สามารถต้านทานแรงระเบิดจากทุ่นระเบิดและกระสุนเจาะเกราะได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันแบบ Active ที่สามารถตรวจจับและสกัดกั้นขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนที่จะเข้าถึงตัวรถได้ ระบบปืนหลักของ T504 เป็นปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตรแบบลำกล้องเรียบที่สามารถยิงกระสุนธรรมดา กระสุนเจาะเกราะและกระสุนระเบิดแรงสูงได้รวมถึงสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีผ่านลำกล้องได้ด้วย ซึ่งเพิ่มความสามารถในการโจมตีเป้าหมายระยะไกลด้วยความแม่นยำสูง ระบบควบคุมการยิงของ T504 ใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์แบบดิจิทัล มีระบบเลเซอร์วัดระยะกล้องอินฟราเรดและระบบตรวจจับความร้อนที่ช่วยให้สามารถต่อสู้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนแม้ในสภาพอากาศที่เลวร้าย ระบบขับเคลื่อนของรถถัง T504 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบพลังสูงที่ให้กำลังมากกว่า 1,500 แรงม้า ทำให้รถสามารถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงสุดเกือบ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมงในสภาพภูมิประเทศขรุขระ ตัวรถถังมีระบบกันสะเทือนแบบ Active ที่ช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ในพื้นที่ทุรกันดาร ระบบติดต่อสื่อสารภายใน T504 เป็นแบบเข้ารหัสขั้นสูงที่สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการได้แบบเรียลไทม์ รวมถึงสามารถทำงานร่วมกับโดรนลาดตระเวนและระบบตรวจจับเป้าหมายอัตโนมัติ T504 ยังสามารถปฏิบัติการร่วมกับกองกำลังรบในระดับต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพจุดเด่นอีกประการของ T504 คือระบบป้องกันลูกเรือที่ทันสมัยภายในรถมีระบบดับเพลิงอัตโนมัติ และระบบกรองอากาศจากสารเคมี สารชีวภาพและรังสี ซึ่งทำให้ลูกเรือมีความปลอดภัยแม้ในสถานการณ์สงครามเต็มรูปแบบ ห้องบังคับการออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและเพิ่มประสิทธิภาพในการควบคุมด้วยจอแสดงผลแบบสัมผัสและปุ่มควบคุมที่เป็นมิตรต่อผู้ใช้ T504 ยังมีระบบนำทาง GPS และระบบเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามรอบทิศทาง ซึ่งช่วยให้ลูกเรือสามารถประเมินสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็ว และตัดสินใจได้อย่างแม่นยำ จุดติดตั้งอาวุธรองของ T504 ได้แก่ปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร แบบควบคุมระยะไกลและปืนกลร่วมแกน 7.62 มิลลิเมตร ที่ใช้สำหรับต่อสู้กับเป้าหมายเบาและการป้องกันตัวจากกองกำลังทหารราบ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องยิงลูกระเบิดควันเพื่อพรางตัวจากการตรวจจับของข้าศึก ในด้านยุทธวิธี T504 สามารถทำหน้าที่เป็นหน่วยรุกหลักในการปฏิบัติการจู่โจม หรือเป็นกำลังสนับสนุนในภารกิจป้องกันฐานที่มั่น และพื้นที่สำคัญ นอกจากนี้ยังสามารถปรับใช้ในการปฏิบัติการต่อต้านกองกำลังติดอาวุธที่ไม่ใช่รัฐได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความสามารถของ T504 ไม่ได้อยู่เพียงแค่ด้านการรบโดยตรงแต่ยังรวมถึงการปฏิบัติการเชิงจิตวิทยาเพราะลักษณะที่แข็งแกร่งและทันสมัยของรถถังชนิดนี้มักจะสร้างแรงกดดันต่อฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมาก ในอนาคตมีแนวโน้มว่า T504 จะได้รับการพัฒนาเพิ่มเติมในด้าน AI เพื่อเพิ่มระดับความอัตโนมัติในการรบรวมถึงระบบควบคุมอัจฉริยะที่สามารถประเมินสถานการณ์สนามรบและตอบสนองได้เองโดยไม่ต้องพึ่งพา